คนนี้ก็มีรูปของท่านแม่ พระธรณี ไปตั้งไว้ที่บ้านหรืออาคารใดๆนี่ ที่นั่นก็จะมีความเยือกเย็นสงบ คนในบ้าน ที่เคยวุ่นวายมันก็จะสงบได้ ถ้าเธอรู้จักขอพรท่านนะ อธิษฐานดีๆ บ้านเธอก็จะเย็น สิ่งไม่ดีมันก็อยู่ไม่ได้ สิ่งดีๆจะได้หลั่งไหลเข้าบ้านเธอ เวลาเธอ ประสงค์อะไรเธอก็ ตั้งจิตเคารพพระพุทธธรรมพระอริยะ ครูบาอาจารย์เป็นสำคัญ แล้วก็บอกท่าน ตามความประสงค์ ท่านก็ช่วย ในบ้านเธอนะ เออจะคุ้มครองอะไรก็บอกท่าน อีกอย่างหนึ่งเรื่องของความดีที่เธอได้ทำมันเป็นบุญเนี่ย เราเห็นท่านก็อุทิศส่งกุศลให้ท่าน ได้เป็นสักขีพยานโมทนาทุกครั้งเรากลับไปบ้านวันนี้เราไปทำบุญอะไรมาเราก็บอก เราจะได้ ให้พ่อให้แม่ให้สมเทวดาผู้มีพระคุณเรา ได้โมทนาบุญคนเทวดาที่รักษาบ้านเราบ้างนะ เทวดาที่คุ้มครองตัวเราลูกเราสามีเราพ่อแม่เราสัตว์เลี้ยงเราบอกให้หมดแหละ ให้หมด แล้วมันจะทำให้บ้านเธอเย็น นั่นเธอจะเยือกเย็นสงบ ความวุ่นวายก็จะน้อยค่อยๆน้อยลงน้อยลง คนกระสับกระส่ายมันก็จะเย็นลง การทะเลาะวิวาทมันก็จะเบาใจลงไป เดือดร้อนกระทบกระทั่งก็จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไอ้เนี่ยความเย็นจะเป็นอย่างนี้